สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ วันนี้นะคะก็จะมาตอบนะคะว่าน้องเตงนะคะ ประเทศไทยนะคะได้สอนแล้วก็ให้บทเรียนยังไงบ้างเกี่ยวกับน้องตุ๊ก กับตัวน้องตุ๊กเองนะคะ น้องตุ๊กได้บทเรียนยังไงบ้างในการที่อยู่เมืองไทย เข้าปีที่สองแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่สองนะคะ มาฟังกันนะคะว่าหนูได้ประสบการณ์และได้ความรู้และได้บทเรียนในประเทศไทยยังไงนะคะทุกคน ก็ อย่างที่บอกไปนะคะว่าประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่หนูเองก็รักเช่นเดียวกัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มอบโอกาสให้กับหนูได้มาเรียนที่ไทยค่ะ อันนี้มันอาจจะลึกกว่านั้นนะคะ มันอาจจะมีความหมายและมันอาจจะแบบ มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่หนูเองก็ไม่สามารถที่จะมาพูดและเล่าให้ทุกคนฟังได้ค่ะ หนูแค่อยากจะบอกทุกคนว่า ประเทศไทยนั้น มีบุญคุณต่อหนูมาก ๆ เลยค่ะ และคนไทยนั้นก็เป็นคนที่มอบโอกาสให้หนู ให้หนูได้มาศึกษาเรียนต่อที่ประเทศไทย หนูไม่รู้ว่าจะตอบแทนยังไง นอกจากว่าคำว่าขอบคุณแล้วก็ทำดีในสิ่งที่ดีที่คิดว่าถูกต่อไปค่ะ ประเทศไทยรู้ไหมคะว่าให้บทเรียนหนูยังไง รู้ว่าคนเราอะ เป็นยังไง รู้ถึงแบบหมายถึงว่าตั้งแต่มาเรียนที่ไทยแหละ ก็คือมาเรียนที่มหาลัยสงฆ์ด้วยนะคะ ได้เรียนรู้ถึง ได้ได้ทั้งความรู้แล้วก็ควบคู่ไปกับคุณธรรม ในการที่ได้เรียนมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนี้นะคะ ได้ทั้งความรู้ที่ควบคู่ไปกับคุณธรรมค่ะ ได้เรียนรู้ถึงพระพุทธศาสนา ได้เรียนรู้ถึงโลกภายนอกอย่างแท้จริง บทเรียนในเมืองไทยนี่เยอะมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องราวที่แบบเคยเจอ ทั้งเรื่องราวในแบบดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ว่าคำไม่ดีก็น้อยนิดเองค่ะ คำว่าดีก็จะมากกว่านะคะ <laughs> มันแล้วแต่ตัวเราว่าเราจะเป็นคนยังไง ถ้าเราเป็นคนที่อคติไม่ค่อยดี เราอาจจะเจอแต่เรื่องไม่ดี อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ถ้าเราเป็นคนที่ ไม่ได้คิดในแง่ลบจนเกินไป ไม่ได้เป็นคนที่เห็นแก่ตัว เชื่อเลยค่ะว่าคนนั้นจะเจอแต่เรื่องราวดีๆแน่ๆนะคะ แต่ถึงแม้ว่าอาจจะเจอเรื่องราวที่ไม่ดีบ้าง แต่ก็ปล่อยผ่านค่ะ ชีวิตเรามันมีทั้ง มันถือว่าเป็นรสชาติของชีวิตว่าเราต้องเจอยังไง มันเป็นเรื่องท้าทายมากๆ การมาอยู่ที่ไทยเป็นเรื่องอะไรที่ท้าทายมากๆ เพราะเจอหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ เหตุการณ์เลยนะคะ จากที่แบบเรื่องที่ไม่คาดคิด สิ่งเรื่องที่เราไม่เคยคิดมาก่อนเราก็จะเจอ อันนี้มันก็จะต้องเจอแล้วเราก็ต้องจะยอมรับในเรื่องนั้นที่ได้ถ้าได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ ประเทศไทยสอนให้หนูรู้ว่า พึ่งพาตัวเองมากที่สุด แล้วเราจะเอาตัวรอดได้ค่ะ รู้ไหมคะคำพูดนี้คือหมายถึงยังไง คือเราไม่ต้องไปพึ่งพาคนอื่นหรอกค่ะ อ่า คือต้องพึ่งพาตัวเองเอาตัวเองให้รอดค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วไม่มีใครที่จะอยู่กับเราได้ตลอดนอกจากตัวเราเองนะคะ พ่อกับแม่คือผู้ที่ให้กำเนิดนะคะ อันนี้คนไทยก็สอนสอนอุสอนหลายอย่างมาก คนไทยสอนหนูและประสบการณ์ที่หนูได้จากเมืองไทยคือเยอะมาก พ่อกับแม่คือผู้ที่ให้กำเนิด เป็นผู้ที่เราไม่ควรลืมบุญคุณ เราตอบแทน เมื่อมีโอกาส เราตอบแทนเมื่อ ก่อนที่เราจะตอบแทนเขาก่อนที่เราจะไปทำความดี เราต้องสร้างเราให้ดีก่อนก่อนที่จะไปทำใช่ ก่อนที่จะทำเพื่อคนอื่น เราต้องทำเพื่อตัวเองก่อน และถ้าเรามีเราทำเพื่อตัวเองได้ เราจะสามารถทำเพื่อคนอื่นได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็เป็นคำสอนของคนไทยที่หนูเองจำมาตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสองนี้หนูยังจำขึ้นใจเลยนะคะ ตั้งแต่หนูมาเรียนที่ไทยนะคะ หนูทำให้หนูรู้สึกว่าหนูก็ไม่ได้ไกลจากบ้านเลย เพราะคนไทยเหมือนครอบครัวเลยจริง ๆ คือหนูพูดหนูไม่ได้ออกมาชมว่าเออคนไทยดีแบบว่าดีอะไร คือหนูพูดในสิ่งที่เป็นจริงทางนั้นค่ะ หนูไม่มีอะไรจะกินในช่วงตอนนั้น หนูไม่มีอะไรจะกิน หนูไม่รู้ว่า หนูจะกินข้าวยังไง เพราะว่ามันคนเราอะเวลาเรียนมันมีช่วงที่แบบว่า บางทีเป็นช่วงที่แบบเราขาดแคลนมากๆอะทุกคนเข้าใจไหมคะ แต่ในวันนั้นอะวันที่ขาดแคลนมากๆอะแล้วคนที่เข้ามาช่วยอะแบบเป็นคนไทยที่แบบว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เคยเห็นแค่คลิปหนูครั้งสองครั้งเองแล้วเข้ามาช่วยเหลือ มันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆค่ะทุกคน มีพระคุณต่อหนูมากๆเลย แล้วหนูเองก็คนไทยอ่ะเอาจริง ๆ คือถ้าจะพูดโดยรวมอ่ะ เป็นคนที่แบบไม่ได้เห็นแก่ตัวนะคะ แล้วแบบเป็นคนที่แบบช่วยเหลือแบบโดยที่แบบว่าไม่ได้คิดอะไรว่าต้องตอบแทนฉันนะ ฉันช่วยเธอแล้ว เธอต้องตอบแทนฉันไม่ค่ะ จะไม่มีคำนั้นเลย คนที่ช่วยจริงๆอ่ะคือคนที่เข้ามาช่วยจริง ๆ โดยที่แบบไม่ได้หวังผลตอบแทน อันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าหนูเจอกับตัวเองนะคะ หนูเลยสามารถที่จะพูดให้ทุกคนฟังได้ และหนูก็เชื่อว่า อนาคตของหนูอะจะต้องไปได้ดี และหนูก็จะทำมันให้ดีที่สุด หนูไม่รู้ว่าอนาคตหนูจะเป็นยังไง แต่ในณปัจจุบันหนูเรียนต่อหนูเรียนที่ไทย อนาคตข้างหน้าหนูอาจจะได้ทำงานที่ไทยก็ได้ ซึ่งนั่นก็เป็นความฝันอีกความฝันหนึ่งที่ว่าอยากจะทำงานที่ไทย เพราะว่าการทำงานที่ไทยก็เงินเดือนค่อนข้างที่จะดีมากๆด้วยนะคะ เงินเดือนค่อนข้างที่จะดีนะคะ คือบางทีบางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะทำไมต้องมาเรียนที่ไทยมาญาติ มาแย่ง เออ จะใช้คำว่าญาติภาษาลาวไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี งง คือทำไมต้องมาแย่ง มาแย่ง มาแย่งงานของคนไทย ซึ่งบางทีหนูก็ ไม่ได้คิดที่จะมาแย่งนะคะ แต่ว่าทุกที่ก็ใช้ความสามารถและความรู้เข้ากันใช่ไหมคะ อืม แล้วน้องเตงก็รู้สึกว่า บทเรียนในการที่อยู่ประเทศไทย ความรู้ประสบการณ์ที่ได้มา สอนให้หนูรู้ถึงการเอาตัวรอดค่ะ อยู่ที่ไหนก็ตามเราต้องเอาตัวเองให้รอด เราต้องพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุด ทำให้หนูโตเป็นผู้ใหญ่ โตเป็นผู้ใหญ่ในระดับหนึ่งเลย ถึงอาจจะไม่ใช่แบบร้อย แต่ก็ในเปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากๆ หนูโตเป็นผู้ใหญ่ อย่างน้อยหนูก็สามารถเอาตัวเองรอด บางทีคนอะ เอฟ ซี คนไทยอะค่ะ แบบคนไทยบางคนอะมาเม้นแบบอุ้ยเตือนอย่างนั้นเตือนอย่างนี้ แล้วแบบหนูก็ตอนแรกก็คิดว่าทำไมต้องแบบ เตือนหนูด้วยทำไมต้องอย่างเงี้ย คือตอนนั้นก็แบบยังไม่รู้เรื่องว่าเออตอนนั้นเป็นช่วงปีมามามาเรียนไทยแรกๆ ก็แบบคนไทยก็บอกว่าตุ๊กตาอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ไม่โอเคนะ แบบเธออย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้นะอะไรประมาณนี้ คือแบบหมายถึงว่าเข้ามาเตือนว่าเฮ้ยน้องตุ๊กตาหนูทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ เพราะว่าที่ไทยเขาถือนะ พูดอย่างนี้ไม่ได้นะหนูอะไรประมาณนี้ ใช้แบบพวกศัพท์ให้ถูกนะศัพท์ทางการอย่างนี้อย่างนี้นะ ตอนแรกหนูแบบไม่พอใจว่าเฮ้ยทำไมต้องแบบ ต้องมาบอกอะไรหนูขนาดนั้นด้วยอะไรประมาณนี้ หนูเรียนรู้เองได้อะไรประมาณนี้ ตอนนั้นหนูก็คิด คิดไปคิดมาแล้วหนูคิดเสมอ แล้วหนูก็คิดไปคิดมาหนูก็คิดว่า ถ้าเราเปลี่ยนอ่ะ มันก็ไม่ได้ผิดนี่ มันก็ดีต่อตัวเรานี่ หนูก็เลยเปลี่ยน แล้วหนูก็เริ่มมาฟังคำติชมจาก เอฟ ซี จากพี่ๆคนไทยว่าเธอ เธอเป็นคนลาวนะ เธอมาอยู่ไทย เธอจะทำอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้นะ เธอต้องแบบปรับตัวปรับตัวอย่างนี้นะ หนูก็ค่อยๆปรับตัว แล้วทุกคนเชื่อไหมว่าหนูเริ่มปรับตัวแล้วหนูก็ได้คำชมจากอาจารย์ จากเพื่อนๆ จากคนไทยหลายๆคน เลยทำให้หนูว่า บางอย่างที่แบบเป็นคนลาวที่มาอยู่ไทย เราไม่ได้ทำถูกทุกอย่างนะคะ หนูทำผิดเยอะมากในเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาคำใช้อะไรต่างๆ แต่คนไทยอะ เพื่อนเข้ามาตักมาเตือนหนูอะแล้วหนูแบบหนูก็ต้องแล้วหนูก็ปรับตัวแล้วหนูก็แก้ไขตัวเองอะ แล้วหนูก็คิดเสมอว่า ดีแล้วแหละที่หนูปรับตัวทำให้มีคนชมทำให้มีคนรัก มันดีต่อหนูมากเลย มันดีต่อตัวหนูมากๆเลยนะคะ มันดีต่อตัวหนูมากๆนะคะ ทุกคน แล้วคนไทยอ่ะ บางคนอ่ะ เป็นคนหนึ่งที่แบบว่า เอ่อ บอกว่าการเดินทางอ่ะหนูต้องระวังนะ ไปคนเดียวต้องระวังนะ อะไรประมาณนี้ หนูเคยเจอใช่ไหมคะที่หนูเล่าให้ฟัง หนูเคยเจอแท็กซี่ที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบลามก หนู หนูเคยเจอ กับเพื่อนของหนูนะคะ เคยเจอแล้วพวกหนูก็เคยเจอเป็นเป็นครั้งแรกที่แบบเจอนะคะ แต่ก็แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่แบบว่าเออมันเป็นข้อคิดให้กับเราว่าเราควรระมัดระวังตัวยังไงในการขึ้นรถแท็กซี่นะคะ แต่ก็เหมือน เอฟ ซี บอกเลยนะ เหมือนแบบเหมือนแบบคนไทยที่แบบบอกตักเตือนเลย คือมันมันเหมือนกันมากเลยทุกคนจริง ๆ แบบมันเหมือนว่ามันคือเรื่องจริงนะที่เธอพูดอย่างเงี้ยเออแบบมันคือเรื่องจริงนะนะคะ ทุกคนก็ คำที่โดยรวมและสรุปมานะคะทุกคน ประเทศไทยสอนให้หนู รู้จักการเอาตัวรอดนะคะ เอาตัวรอดแล้วก็รู้จักการดูแลตัวเอง รู้จักหนูเรียนรู้สังคมประเทศไทยได้มากขึ้นด้วยนะคะ อืม การที่เราพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าไม่มีใครที่จะมาอยู่เคียงข้างเราได้ตลอดชีวิต ถ้าเราไม่รักตัวเองก็ไม่มีใครรักเราแล้วค่ะ อืม ก่อนที่จะรักคนอื่นเราต้องเริ่มรักตัวเองก่อน การที่จะรักคนอื่นนะคะ ก็ต้องรักตัวเองให้มากๆก่อน ก่อนที่จะไปรักคนอื่นนะคะ ในฐานะหัวใจคนโสดเหมือนกัน เศร้า ไม่มีแฟน <laughs> บางคนถามว่าตุ๊กตามีแฟนยัง ยังไม่มีนะคะทุกคน คือก็คิดแหละว่า มันเป็นช่วงเวลาเรียน แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่แบบว่า ชอบในการเรียน แล้วก็แบบชอบในการทำงานอะไรในช่วงนี้แบบกำลังอินเรื่องพวกนี้กำลังเหนื่อย แต่ก็สนุกดี เอาจริงๆทุกคนทำ YouTube ทำทั้งเรียนด้วยมันเหนื่อยมากๆ ทิ้งทางไหนทางหนึ่งก็ไม่ได้ แต่ว่ามันคือความสุขค่ะ ทำไปก็มีความสุขนะคะ จริงๆค่ะมีความสุข หนูดีใจที่ทุกคนรัก หนูดีใจที่ เอฟ ซี เป็นห่วง หนูดีใจที่ทุกคนคอยหวังดี หนูดีใจที่คนไทยใจดีกับหนู หนูดีใจที่ทุกคนนั้นคอยติชมให้กำลังใจตลอด หนูขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ช่วยเหลือหนูนะคะ แล้วก็ว่างๆมาไลฟ์สดคุยกันนะคะ จะพยายามไลฟ์สดคุยกับทุกคนตลอดนะคะ หนูเองก็เหงาๆ ไม่มีแฟนไม่มีอะไรคุยก็เลยเนี่ยแหละไลฟ์สดคุยกับทุกคนนี่แหละ สนุกดีนะคะ มีอะไรก็เข้ามาหยอกมาทักทายกันได้นะคะ ก็ฝากรักเรียนดูน้องตุ๊กตาด้วยเด้อนะคะ เด็กน้อยตัวดำๆคนนี้นะคะ ก็จะสู้ๆตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ตั้งใจทำคลิปดีๆให้ทุกคนดูนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเต้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไม่ได้ตดนะคะ เก้าอี้ อีแอด